ไอ้ช้าอยู่นี่ ชายกลางคน
ผู้ชาย
ผู้ชายกลาง ร้องได้อยู่แล้ว ไบร์ททำหน้าให้มันแบบ นี่ ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีเมียออกมามีแฟนหมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ ผู้ชายดีๆ
หายไปไหนหนึ่งอ่ะ
เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณ
โอเค
แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมาร่วมปี แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็นแต่คุณก็บอกพี่ชายแต่ยังจะชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ เฝ้ามองดูคุณมาตั้งนาน อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณโสดเป็นมุนมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหม
เรียบร้อย หมดแล้วนะ
แต่ผมก็เป็นเอาไม่เลย
อ่ะ สรุปนะลูก